เลยนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องแต่ขอให้มีสถานที่เท่านั้นเองสถานที่นั้นๆก็คือหัวลำโพงนี่แหละเลยนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องแต่ขอให้มีสถานที่เท่านั้นเองสถานที่นั้นๆก็คือหัวลำโพงนี่แหละ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้ผมก็ขึ้นมาบนเวทีณที่หัวลำโพงณแห่งนี้นะครับ ก็ นะครับพี่น้องนะครับก็มาถึงหัวลำโพงแล้วก็ขึ้นเวทีไปเสียเลยนะครับ ขึ้นมาพูดมาคุยกับพี่น้องนะครับเวทีสีแดงนะครับพี่น้องก็ขอผมก็สบายดีเช่นกันนะครับพี่น้องนะครับคิดถึงกันไหมก็คิดถึงเหมือนกันนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับ มีขาไม้สักตัวหนึ่งโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งนะครับที่เราเคยใช้ประจำนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนแล้วก็
ลอยลืมเลือนเที่ยวเดินตามเพื่อนจะมีรอยเปื้อนรอยช้ำ
มันจะมีเวทีด้วยแล้วก็เขาจะ ให้เราได้ขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องครับขอจบ คลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้อง
กรอมพรมคมคืนหรือไทยก็แต่ปืนนี้แทนอยู่ชายแดนแสนไกล
นะครับพี่น้องนะครับก็มาถึงหัวลำโพงแล้วก็ขึ้นเวทีไปเสียเลยนะครับ ขึ้นมาพูดมาคุยกับพี่น้องนะครับเวทีสีแดงนะครับพี่น้องก็ขอ
กรอมพรมคมคืนหรือไทยก็แต่ปืนนี้แทนอยู่ชายแดนแสนไกล
กราบขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรหรอกครับพี่น้องเพียงแต่ว่าออกมาเดินเล่นนะครับออกมาเดินเล่นเราก็ต้องแบบ มีถามว่าคุณพูดชินหรือยังก็ค่อนข้างจะชินแล้วนะครับพี่น้องคนพูดคือค่อนข้างจะชินแล้วในเมื่อชินแล้วก็ผมก็ดีใจนะครับ ดีใจที่
เหงา ใจ คิดไปต่างๆนานา ยอดขวัญ เจ้าอย่า
มันจะมีเวทีด้วยแล้วก็ เขาจะ ให้เราได้ขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องครับ
ผันแปรเปลี่ยน มันเขียนจอมกรอมพรมคมคืนหรือไทย ก็แต่ปืนนี้แทนอยู่ชายแดนแสนไกล เหงา ใจ คิดไปต่างๆนานา ยอดขวัญ เจ้าอย่า
จะมายืนคุยกับพี่น้องณที่แห่งนี้นะครับที่หัวลำโพงนะครับ ซึ่งกราบขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรหรอกครับพี่น้องเพียงแต่ว่าออกมาเดินเล่นนะครับออกมาเดินเล่นเราก็ต้องแบบ มีครับสบายดีกันทุกๆทุกท่านใช่ไหมพี่น้องนะครับ ในเมื่อสบายดีแล้วเลยนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องแต่ขอให้มีสถานที่เท่านั้นเองสถานที่นั้นๆก็คือหัวลำโพงนี่แหละ
ผันแปรเปลี่ยน มันเขียนจอม
เลยนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องแต่ขอให้มีสถานที่เท่านั้นเองสถานที่นั้นๆก็คือหัวลำโพงนี่แหละเลยนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องแต่ขอให้มีสถานที่เท่านั้นเองสถานที่นั้นๆก็คือหัวลำโพงนี่แหละ
ยอดชูเจ้าจะรู้หรือเปล่าพี่เงา ให้ไว้จงจดใจจำสัญญา ที่ว่าจะคอยอย่าจะ
ครับสบายดีกันทุกๆทุกท่านใช่ไหมพี่น้องนะครับ ในเมื่อสบายดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม พูดจนชินนะครับในเวทีและผมก็จะ ไม่ต้องอายใครอีกด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมาก
แล้วรีบส่งมา อย่าทำเฉยชิงชังอยู่แนวหลังเรื่องรา สัญญา
ก็จบ คลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับพี่น้อง นะครับพี่น้องนะครับก็มาถึงหัวลำโพงแล้วก็ขึ้นเวทีไปเสียเลยนะครับ ขึ้นมาพูดมาคุยกับพี่น้องนะครับเวทีสีแดงนะครับพี่น้องก็ขอ
ใจลอยลืมเลือนเที่ยวเดินตามเพื่อนจะมีรอยเปื้อนรอยช้ำ
นะครับพี่น้องนะครับก็มาถึงหัวลำโพงแล้วก็ขึ้นเวทีไปเสียเลยนะครับ ขึ้นมาพูดมาคุยกับพี่น้องนะครับเวทีสีแดงนะครับพี่น้องก็ขอ
ผันแปรเปลี่ยน มันเขียนจอม ยอดชูเจ้าจะรู้หรือเปล่าพี่เงา
นะครับพี่น้องนะครับก็มาถึงหัวลำโพงแล้วก็ขึ้นเวทีไปเสียเลยนะครับ ขึ้นมาพูดมาคุยกับพี่น้องนะครับเวทีสีแดงนะครับพี่น้องก็ขอ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้ผมก็ขึ้นมาบนเวทีณที่หัวลำโพงณแห่งนี้นะครับ ก็ จะมายืนคุยกับพี่น้องณที่แห่งนี้นะครับที่หัวลำโพงนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าคุณพูดชินหรือยังก็ค่อนข้างจะชินแล้วนะครับพี่น้องคนพูดคือค่อนข้างจะชินแล้วในเมื่อชินแล้วก็ผมก็ดีใจนะครับ ดีใจ
ยอดชู เจ้าจะรู้หรือเปล่าพี่เหงาแล้วรีบส่งมา อย่าทำเฉยชิงชังอยู่แนวหลังเรื่องรา สัญญา เหงา ใจ คิดไปต่างๆนานา ยอดขวัญ เจ้ายับยอดชู
บาครับพี่น้องก็ขอจบเพลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้มาคุยกันอีกนะครับเหลือนิดเดียวจะจบ อะไรนะครับก็เหลือนิดเดียว
แล้วรีบส่งมา อย่าทำเฉยชิงชังอยู่แนวหลังเรื่องราสัญญา
สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้ผมก็ขึ้นมาบนเวทีณที่หัวลำโพงณแห่งนี้นะครับ ก็ จะมายืนคุยกับพี่น้องณที่แห่งนี้นะครับที่หัวลำโพงนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าคุณพูดชินหรือยังก็ค่อนข้างจะชินแล้วนะครับพี่น้องคนพูดคือค่อนข้างจะชินแล้วในเมื่อชินแล้วก็ผมก็ดีใจนะครับ ดีใจมันจะมีเวทีด้วยแล้วก็ เขาจะ ให้เราได้ขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องครับจะมายืนคุยกับพี่น้องณที่แห่งนี้นะครับที่หัวลำโพงนะครับ ซึ่งท่านก็สบายดีเช่นกันนะครับพี่น้องนะครับคิดถึงกันไหมก็คิดถึงเหมือนกันนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับ มีขาไม้สักตัวหนึ่งโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งนะครับที่เราเคยใช้ประจำนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนแล้วก็เดี๋ยวก็จะถึงเวลาแล้วนะครับสามนาทีก็ขอ ขอบพระคุณ
กรอมกรมคมคืนหรือไทยก็แต่ปืนนี้แทนอยู่ชายแดนแสนไกล
เดี๋ยวก็จะถึงเวลาแล้วนะครับสามนาทีก็ขอ ขอบพระคุณมันจะมีเวทีด้วยแล้วก็ เขาจะ ให้เราได้ขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องครับ
ให้ไว้จงจดใจจำสัญญา ที่ว่าจะคอยอย่าจะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม พูดจนชินนะครับในเวทีและผมก็จะ ไม่ต้องอายใครอีกด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมาก
ยอดชู
บาครับพี่น้องก็ขอจบเพลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้มาคุยกันอีกนะครับเหลือนิดเดียวจะจบ อะไรนะครับก็เหลือนิดเดียวขาไม้สักตัวหนึ่งโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งนะครับที่เราเคยใช้ประจำนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนแล้วก็
กรอมกรมคมคืนหรือไทยก็แต่ปืนนี้แทนอยู่ชายแดนแสนไกล ยอดชูเจ้าจะรู้หรือเปล่าพี่เงา ยอดชูเจ้าจะรู้หรือเปล่าพี่เงา
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม พูดจนชินนะครับในเวทีและผมก็จะ ไม่ต้องอายใครอีกด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมาก สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้ผมก็ขึ้นมาบนเวทีณที่หัวลำโพงณแห่งนี้นะครับ ก็
หูกรอมกรมคมคืนหรือไทยก็แต่ปืนนี้แทนอยู่ชายแดนแสนไกล
เดี๋ยวก็จะถึงเวลาแล้วนะครับสามนาทีก็ขอ ขอบพระคุณก็ถามว่าคุณพูดชินหรือยังก็ค่อนข้างจะชินแล้วนะครับพี่น้องคนพูดคือค่อนข้างจะชินแล้วในเมื่อชินแล้วก็ผมก็ดีใจนะครับ ดีใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม พูดจนชินนะครับในเวทีและผมก็จะ ไม่ต้องอายใครอีกด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากกราบขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็